การแจกประชาธิปไตยก็พ่นพิษค่ะมะกันแตกยับทรัมป์ซัดไบเดนศัตรูรัฐต้องโค่นหลังผู้นำขู่ปราบคนหนุนทรัมป์ขวาจัดฟาสซิสต์กรรมจัดสรรให้ค่ะอเมริกาจะต้องลุกเป็นไฟเมื่อมหาอำนาจเดี่ยวสหรัฐกำลังแตกปริร้าวลึกอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนสัปดาห์ที่ผ่านมาสัญญาณความขัดแย้งที่สะสมส่อปะทุอย่างรวดเร็วด้วยปัจจัยจากการแข่งขันชิงอำนาจในการเลือกตั้งกลางเทอมที่จะถึงในเดือนพฤศจิกายนนี้ระหว่างพรรคเดโมแครตผู้ครองเสียงข้างมากกับพรรครีพับลิกันผู้ท้าชิงทวงบัลลังก์คืนในขณะที่คะแนนสนับสนุนของไบเดนต่ำเตี้ยแค่ 38% ซึ่งล่าสุดทางด้านของทรัมป์ก็ปรากฏตัวด้วยความดุดันตราหน้าไบเดนเป็นศัตรูของประเทศสติปัญญาบกพร่องไม่เหมาะเป็นผู้นำสหรัฐทั้งปลุกระดมคนอเมริกันให้ลุกขึ้นสู้พรรคที่ปากว่าตาขยิบอ้างเสรีแต่ปฏิบัติต่อคนมักการเห็นต่างดังศัตรูของชาติปรามาสผู้กล้าหาญของชาติว่าเป็นผู้คลั่งไคล้ขวาจัดหลังจากที่ไบเดนออกมาประณามดุเดือดว่าผู้สนับสนุนทรัมป์และพรรครีพับลิกันเป็นพวกสุดโต่งขวาจัดเป็นศัตรูประชาธิปไตยจะทำประเทศถอยหลังและมีการเย้ยหยันว่าจะไม่มีวันโค่นรัฐบาลของเขาสำเร็จมีแค่ปืนสู้รัฐบาลไม่ได้ถ้าจะทำต้องมีบินรบ F-15 เป็นอย่างน้อยทัวร์ก็ลงขนาดใหญ่ใส่ไบเดนค่ะวันรุ่งขึ้นออกมาแก้ตัวเสียงอ่อยว่าไม่ได้หมายความว่าอเมริกันและสมาชิกรีพับลิกันทุกคนแค่พวกที่หนุนความรุนแรงเท่านั้นถึงคราวต้นแบบประชาธิปไตยโดนเองชอบแจกประชาธิปไตยไปทั่วโลกจนประเทศอื่นแตกแยกแหลกรานแล้วตัวเองก็กอบโกยผลประโยชน์ตามหลังความขัดแย้งภายในประเทศครั้งนี้อาจไม่ใช่แค่ผลประโยชน์ขัดกันของสองพรรคใหญ่เท่านั้นแต่ลงลึกรากฐานความคิดความเชื่อซึ่งแม้แต่คนอเมริกันยังเริ่มเชื่อแล้วว่าประชาธิปไตยของสหรัฐกำลังล่มสลายวันที่ 5 กันยายน 2565 สำนักข่าวรัสเซียทูเดย์และ USA Today รายงานว่าอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ตอบโต้เดือดว่าประธานาธิบดีสหรัฐเป็นศัตรูของรัฐโดยอ้างว่าคำปราศัยที่โจไบเดนกล่าวเมื่อวันศุกร์โดยมุ่งเป้าไปที่ทรัมป์และผู้สนับสนุนของเขาคือผู้นำชาวอเมริกันที่ชั่วร้ายเต็มไปด้วยความเกลียดชังและสร้างความแตกแยกมากที่สุดอดีตผู้นำสหรัฐอ้างถึงการชุมนุมเมื่อวันเสาร์ที่เมืองวิสเกตบาร์มลรัฐเพนซิลเวเนียโดยทรัมป์กล่าวว่าไบเดนได้ใส่ร้ายป้ายสีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 71 ล้านคนที่สนับสนุนทรัมป์ระหว่างการเลือกตั้งประธานาธิบดีปี 2020 ไบเดนอ้างว่าพรรครีพับลิกันกำลังถูกครอบงำขับเคลื่อนและข่มขู่โดยโดนัลด์ทรัมป์และพรรครีพับลิกันปักหมุดแนวคิดมากาซึ่งไบเดนประณามว่าเป็นตัวแทนของอุดมการณ์สุดโต่งซึ่งเป็นภัยคุกคามต่อประเทศนี้ โดยทรัมป์ก็กล่าวว่าไบเดนเป็นศัตรูของรัฐและกลุ่มที่ควบคุมเขาซึ่งวนเวียนอยู่รอบตัวเขานั่นก็คือศัตรูของประเทศนี้แต่พอเช้าวันรุ่งขึ้นไบเดนก็ทำเป็นลืมสิ่งที่เขาพูดทรัมป์พูดเหน็บทำให้เกิดเสียงหัวเราะจากผู้ชมเขายังกล่าวว่าไบเดนมีความบกพร่องทางสติปัญญาและไม่เหมาะที่จะเป็นผู้นำประเทศเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมากระแสทัวร์ลงกลด่าประธานาธิบดีโจไบเดนอื้ออึงในหน้าหนังสือพิมพ์และสื่อโซเชียลมีเดียทำให้ไบเดนต้องออกมาแก้เกี้ยวว่าเขาไม่ได้ถือว่าผู้สนับสนุนทรัมป์ทุกคนเป็นภัยคุกคามต่อประเทศแต่ว่าทรัมป์ก็ทั้งตอบโต้และก็เหน็บแนมกลับนับตั้งแต่การถูก FBI จู่โจมค้นบ้านพักเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมา FBI ได้ยึดเอกสารความลับสุดยอดจากที่พักของเขาในมาอาลาโกส่งผลให้เกิดการสอบสวนทางอาญากับทรัมป์สำหรับการละเมิดที่อาจเกิดขึ้นจากพระราชบัญญัติโจรกรรมและกฎเกณฑ์เพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับการขัดขวางกระบวนการยุติธรรมและการทำลายบันทึกของรัฐบาลกลางจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการฟ้องร้องต่ออดีตประธานาธิบดีหรือทีมของเขาแต่อย่างใดเพราะกระแสสังคมอเมริกันเริ่มมีการตั้งคำถามว่าเป็นการเลือกปฏิบัติกำจัดศัตรูของประธานาธิบดีไบเดนในขณะที่ปิดบังคดีของบุตรชายเขาในระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์ทรัมป์ขู่ว่าคำพูดและสิ่งที่ไบเดนทำจะสร้างฟันเฟืองอันตรายที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนเขากล่าวว่าตัวอย่างที่ชัดเจนของการคุกคามที่แท้จริงจากเสรีภาพของอเมริกาเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนเราได้เห็นการใช้อำนาจที่น่าตกใจที่สุดครั้งหนึ่งโดยรัฐบาลชุดนี้ซึ่งไม่มีรัฐบาลใดในประวัติศาสตร์อเมริกาเคยกระทำต่อคนอเมริกันความคิดเห็นของไบเดนเป็นการตอกลิ่มสังคมสหรัฐที่แตกร้าวอยู่แล้วด้วยปัญหาผิวสีปัญหาความเหลื่อมล้ำซ้ำด้วยปัญหาเศรษฐกิจให้ปริแยกหนักกว่าเดิมวาทศิลป์ทางการเมืองที่ไบเดนใช้ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาหรือสุนทรพจน์ที่หยาบคายที่เขากล่าวในฟิลาเดลเฟียนั่นคือปักหมุดลึกลงในความทรงจำของคนอเมริกันแล้วที่ว่ากองกำลังสนับสนุนมาก้าและทรัมป์เป็นภัยคุกคามต่อระบอบประชาธิปไตยของอเมริกาเป็นตัวแทนของพวกหัวรุนแรงที่คุกคามรากฐานของสาธารณรัฐของเราต่อจิตวิญญาณของประเทศนี้เท่ากับพิพากษาว่าใครที่ไม่สนับสนุนไบเดนและเดโมแครตคือศัตรูของรัฐบาลไบเดนยังกล่าวย้ำว่าเมื่อผู้คนโหวตให้โดนัลด์ทรัมป์และสนับสนุนเขาในตอนนี้พวกเขาไม่ได้ลงคะแนนให้โจมตีศาลากลางพวกเขาไม่ได้ลงคะแนนให้ล้มล้างการเลือกตั้งพวกเขากำลังลงคะแนนให้กับปรัชญามาก้าของทรัมป์ซึ่งเป็นแนวคิดกึ่งฟาสซิสต์กลยุทธ์ของไบเดนครั้งนี้อาจมีความเสี่ยงที่จะถูกกระแสตีกลับสร้างความขุ่นเคืองให้คนอเมริกันจำนวนมากรอวันปะทุแตกหักทำให้ภาพสะท้อนของสังคมสหรัฐตอนนี้บ่งบอกชัดเจนว่าประชาธิปไตยในมือของผู้เต็มเปี่ยมด้วยความโลภโกรธหลงย่อมนำไปสู่ความแตกร้าวฉานในที่สุดค่ะ
รุกฆาตสหรัฐค่ะ ปูตินประกาศโลกหลายขั้วแจ้งเกิดรัสเซียจีนอินเดียเสาหลักออกกฎหมายปกป้องชีวิตจิตวิญญาณรัสเซีย ฮือฮากับฝ่ายโลกตะวันตกอย่างยิ่งค่ะเมื่อรัสเซียประกาศชัดว่าโลกใหม่แห่งอำนาจหลายขั้วได้จัดตั้งขึ้นแล้วอย่างเป็นรูปธรรมและไม่มีประเทศใดจะพาลบล้างได้ในงานฟอรัมเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่มีประเทศเข้าร่วมอย่างไม่เกรงใจสหรัฐกว่า 60 ประเทศและน่าดีใจค่ะที่ประเทศไทยไม่ตกขบวนนอกจากนี้สื่อตะวันตกตื่นเต้นกับคำประกาศกฎหมายใหม่เรื่องนโยบายต่างประเทศของประธานาธิบดีปูตินที่ไฟเขียวโอบอุ้มประชาชาติรัสเซียไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้ไม่ยอมให้ใครข่มเหงสวนทางสหรัฐและตะวันตกที่พยายามผลักไสข่มเหงคนรัสเซียให้ไม่มีตัวตนในโลกใบนี้โดยการคว่ำบาตรมันทุกอย่างที่เป็นรัสเซียนี่คือคำประกาศสู้ของปูตินค่ะวันที่ 7 กันยายนค่ะสำนักข่าวรัสเซียทูเดย์และเดอะสเตทไทม์ของสิงคโปร์รายงานว่าเมื่อวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมาประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียลงนามอนุมัติหลักการนโยบายต่างประเทศฉบับใหม่ลงพื้นฐานแนวคิดโลกของรัสเซียหรือรัสเซียเวิลด์ประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิมีร์ปูตินอนุมัติแนวความคิดเกี่ยวกับนโยบายด้านมนุษยธรรมของรัสเซียในต่างประเทศออกกฤษฎีกาที่เกี่ยวข้องของประมุขแห่งรัฐและข้อความของแนวคิดถูกโพสต์บนเว็บไซต์ทางการแนวคิดโลกของรัสเซียมุ่งเน้นอุดมการณ์แบบอนุรักษ์นิยมว่ารัสเซียควรปกป้องคุ้มครองและส่งเสริมธรรมเนียมและแนวคิดของโลกรัสเซียโดยนโยบายต่างประเทศฉบับใหม่สนับสนุนให้กลุ่มผู้รักชาติที่อาศัยในต่างประเทศทำตามสิทธิของตนเองนอกจากนี้นโยบายต่างประเทศฉบับใหม่ยังระบุให้รัสเซียเพิ่มความร่วมมือกับกลุ่มประเทศของชาวสลาฟจีนและอินเดียตลอดจนส่งเสริมความสัมพันธ์ในพื้นที่ตะวันออกกลางละตินอเมริกาและแอฟริกาอย่างเคารพซึ่งกันและกันกฤษฎีการะบุว่าเพื่อวัตถุประสงค์ในการกำหนดงานและประเด็นสำคัญของนโยบายมนุษยธรรมของรัสเซียในต่างประเทศข้าพเจ้ามีกฤษฎีกาให้อนุมัติแนวความคิดด้านนโยบายมนุษยธรรมของรัสเซียในต่างประเทศแนวคิดประกอบด้วย 6 ส่วน ส่วนแรกครอบคลุมบทบัญญัติทั่วไปส่วนที่ 2 อุทิศให้กับผลประโยชน์ของชาติรัสเซียในด้านมนุษยธรรมในต่างประเทศและนำเสนอวัตถุประสงค์งานและหลักการของนโยบายดังกล่าวส่วนที่ 3 แสดงรายการประเด็นสำคัญของนโยบายด้านมนุษยธรรมในต่างประเทศส่วนที่ 4 ครอบคลุมถึงความร่วมมือด้านมนุษยธรรมกับรัสเซียในรูปแบบพหุภาคีและทวิภาคีส่วนที่ 5 อุทิศให้กับการเสวนาระหว่างวัฒนธรรมและระหว่างศาสนาส่วนที่ 6 เกี่ยวกับการสร้างและกลไกพื้นฐานสำหรับการดำเนินการตามนโยบายด้านมนุษยธรรมในต่างประเทศในขณะเดียวกันค่ะงานช้างที่รัสเซียเป็นเจ้าภาพจัดวัดใจใครเป็นพันธมิตรได้จัดขึ้นอย่างคึกคักในงาน Eastern Economic Forum 2022 เริ่มขึ้นที่เมืองวลาดิวอสต็อกของรัสเซียดึงดูดผู้เข้าร่วมจากกว่า 60 ประเทศท่ามกลางสงครามคว่ำบาตรระหว่างมอสโกและตะวันตกตัวแทนธุรกิจและเจ้าหน้าที่ของรัฐจากกว่า 60 ประเทศและดินแดนต่างๆได้เข้าร่วมการชุมนุมเป็นเวลา 3 วันเมินการข่มขู่คว่ำบาตรของสหรัฐและพันธมิตรประธานาธิบดีปูตินกล่าวปาฐกถาเปิดงานมีเนื้อหาโดยย่อกล่าวถึงโลกแห่งพหุขั้วอำนาจหรือ Multipolar Power ได้เกิดขึ้นแล้วและจะไม่หวนกลับสู่วังวนเก่าๆที่ผูกขาดด้วยอำนาจเดียวผู้นำรัสเซียกล่าวว่ารูปแบบ unipolar ที่ล้าสมัยกำลังถูกแทนที่ด้วยระเบียบโลกใหม่ multipolar ตามหลักการพื้นฐานของความยุติธรรมและความเท่าเทียมกัน ตลอดจนการยอมรับสิทธิของแต่ละรัฐ และประชาชนในเส้นทางการพัฒนาอธิปไตยของตนเอง ศูนย์กลางทางการเมือง และเศรษฐกิจที่ทรงอิทธิพลกำลังก่อตัวขึ้นที่นี่ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ซึ่งทำหน้าที่เป็นแรงผลักดันในกระบวนการที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้นี้ ยูริ อูชาคอฟค่ะ ผู้ช่วยอาวุโสของปูตินด้านกิจการระหว่างประเทศ ได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่ประธานาธิบดีกล่าวที่ EEF ประธานาธิบดีปูตินเน้นที่เป้าหมายและกลยุทธ์ของมอสโกอย่างมาก ท่ามกลางแรงกดดันจากตะวันตกที่มีต่อรัสเซีย หัวข้อของฟอรัมในปีนี้คือบนเส้นทางสู่โลกหลายขั้ว จุดมุ่งหมายของงานคือการเน้นย้ำถึงการเปลี่ยนแปลงระดับโลกที่นำโดยรูปแบบเศรษฐกิจใหม่ และจัดให้มีเวทีระหว่างประเทศสำหรับการเจรจาทั้งเศรษฐกิจความมั่นคง ผู้เข้าร่วมจะหารือเกี่ยวกับความพยายามในการส่งเสริมความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศสมาชิกขององค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้นำโดยจีนรัสเซียอินเดีย และสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรืออาเซียนก็ไม่ตกขบวนโลกหลายขั้วค่ะนายกรัฐมนตรีอินเดียค่ะนเรนทราโมดี นายกรัฐมนตรีอิสมาอิลซาบรียาคอบของมาเลเซีย และนายกรัฐมนตรีฟามินชินของเวียดนาม ก็คาดว่าจะส่งข้อความวิดีโอที่ฟอรัมนี้ โดยประเทศไทยและเมียนมาค่ะ ก็มีกำหนดพบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเซเกซอยกูในงานนี้ด้วย ในบรรดาแขกรับเชิญในการประชุมวันพุธนี้ค่ะ ได้แก่หลี่ชานชู ประธานคณะกรรมการประจำสภาประชาชนแห่งชาติของจีน และผู้นำของอาร์เมเนียค่ะ มองโกเลียและเมียนมาเมกาผวาค่ะ โลกอาหรับย้ายข้างซบโลกหลายขั้ว สีจิ้นผิงพบปูตินที่ SCO ดันพันธมิตรทหารจีนรัสเซียผงาดค่ะ เมื่อโลกไม่เหมือนเดิมนะคะ รัสเซียและจีนต้องกระชับความเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ให้แน่นแฟ้นเพิ่มขึ้น โดยแรงกดดันจากสหรัฐและพันธมิตรเมื่อผนวกกับโลกอิสลามที่เข็ดหลาบถูกสหรัฐเอาเปรียบมานานหันหน้ามาจับมือด้วย ได้สร้างความหวั่นวิตกให้กับสหรัฐและโลกตะวันตกอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน อาการร้อนรนกระตุ้นสงครามในจุดว่าไฟพื้นที่ทางยุทธศาสตร์เร่งความเร็วขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ มหาอำนาจเดี่ยวสหรัฐที่เคยมีอำนาจครอบงำเศรษฐกิจการเงินของโลกอย่างไร้คู่แข่งมาวันนี้ถูกท้าทายด้วยกลุ่มพหุอำนาจใหม่ทางเศรษฐกิจและการทหาร จึงต้องทำทุกวิถีทางสกัดหรือทำลายพลังอำนาจกลุ่มใหญ่ที่กบฏต่อการครอบงำของตน วันที่ 8 กันยายนค่ะ สำนักข่าวทาสและรัสเซียทูเดย์รายงานว่า อันเดร เดนิซอฟ ทูตรัสเซียประจำกรุงปักกิ่งเปิดเผยว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแห่งจีน ยืนยันจะพบกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย แน่นอนในการประชุมสุดยอดพันธมิตรเซี่ยงไฮ้หรือ SCO ที่อุซเบกิสถานกลางเดือนนี้ บทวิเคราะห์ของกองบรรณาธิการรัสเซียทูเดย์กล่าวว่ากลยุทธ์ดั้งเดิมของแองโกลอเมริกันในการเล่นเกมแบ่งแยกและพิชิตครอบครองกับรัฐอิสลามไม่อาจดำเนินต่อไปอีกได้ เมื่อการจับมือร่วมกันของพหุอำนาจใหม่ในโลกได้ถูกจัดตั้งขึ้นอย่างแท้จริง ประกอบกับการนำที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวของรัสเซียและพันธมิตรร่วมชะตากรรมอย่างจีนพร้อมหนุน เมื่อการกักกันโรคโควิด -19 ไม่เป็นอุปสรรคอีกต่อไป การประชุมสุดยอดได้กลับสู่วาระทางการทูตอย่างแรกชาติตะวันตกกลับมาประชุมแบบเห็นหน้ากัน โดยการประชุมสุดยอดของสหภาพยุโรปและนาโต้ได้เกิดขึ้นมาระยะหนึ่งแล้ว และตอนนี้ก็เป็นช่วงเปลี่ยนพลังอำนาจสู่ตะวันออกแล้ว ผู้นำระดับสูงของเอเชียไม่ได้พบปะกันเป็นเวลานานกว่า 3 ปีแล้ว แต่ใน1สัปดาห์องค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือว่า SCO จะรวมตัวกันในเมืองซามาคันของอุซเบกิสถาน และจะรวบรวมผู้นำทั้งหมดมารวมกัน จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ค่ะยังไม่ชัดเจนว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกำลังจะมา เนื่องจากผู้สังเกตการณ์บางคนสันนิษฐานว่าเขาจะไม่ออกจากปักกิ่งก่อนการประชุมของพรรคคอมมิวนิสต์ในกลางเดือนตุลาคม แต่ตั้งแต่นั้นมาก็มีการประกาศว่าผู้นำจีนจะไปเยือนคาซัคสถานในสัปดาห์หน้า ดังนั้นการเดินทางไปอุซเบกิสถานจึงเป็นข้อสรุปมาก่อนเช่นกัน การประชุมระหว่างสีและปูตินจะเป็นครั้งที่ 2 ในปีนี้ แต่เป็นการประชุมครั้งแรกนับตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการทางทหารในยูเครน นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีของอินเดีย และนายกรัฐมนตรีเชบาสชาริฟของปากีสถานค่ะจะพบกันเป็นครั้งแรกในเมืองซามาแคนสำหรับเพื่อนบ้านทั้งสองที่มีประวัติความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นใน SCO กำลังกลายเป็นเวทีสำคัญสำหรับการเจรจา และ SCO เองก็กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วกว่ารูปแบบเดิม ในฐานะพันธมิตรความมั่นคงทางทหารของรัสเซียจีนในเอเชียกลาง ปัจจุบันกลุ่มนี้ค่ะก็มีรัฐนิวเคลียร์4รัฐ นั่นคือเกือบทั้งหมดของสมาชิกที่ไม่ใช่ชาวตะวันตกในอุซเบกิสถาน SCO ได้ขยายจาก 8 จะกลายเป็น 9 ประเทศ เนื่องจากขั้นตอนการเข้าเป็นภาคีของอิหร่านจะเสร็จสมบูรณ์เร็วๆนี้ อย่างไรก็ตามค่ะ องค์กรจะไม่ถูกจำกัดอยู่เพียงจำนวนสมาชิกเท่านั้น ได้ประกาศความตั้งใจที่จะเริ่มขั้นตอนการโอนเบลารุสจากผู้สังเกตการไปยังสมาชิกถาวรแล้ว และจะไม่หยุดเพียงแค่นั้น อีกหลายประเทศรวมทั้งประเทศที่มีอิทธิพลต้องการเข้าร่วม SCO อย่างชัดเจน ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีผู้สังเกตการณ์ 4 ประเทศในองค์กร แต่ตอนนี้เตหะรานเข้าร่วมในคณะกรรมการและเบลารุสกำลังเริ่มขั้นตอนการเปลี่ยนแปลง ขณะอัฟกานิสถานและมองโกเลียเข้าคิวรอในทางเอกสารเป็นทางการก่อนหน้านี้อุปสรรคสำคัญในการรวมเข้าเป็นสมาชิกของอัฟกานิสถานคือการมีอยู่ของทหารสหรัฐในประเทศ ปัญหานี้ไม่มีอีกต่อไปหลังอเมริกาเปิดก้นจากอัฟกานิสถาน ดังนั้นการยอมรับอัฟกานิสถานใน SCO จะเกิดขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย เมื่อสถานการณ์ในประเทศมีเสถียรภาพ และมีการจัดตั้งระบบการปกครองกฎหมายและระเบียบที่ครบถ้วนสมบูรณ์ขึ้น ซึ่งปัจจุบันได้รับความช่วยเหลือโดยธรรมชาติจากประเทศสมาชิก SCO เพื่อยืนหยัดอยู่ได้ท่ามกลางการซ้ำเติมทางเศรษฐกิจจากสหรัฐและชาติตะวันตก ล่าสุดก็เกิดระเบิดพลีชีพถล่มสถานทูตรัสเซียกลางกรุงคาบูลค่ะ คงจะเป็นสัญญาณบอกความกังวลที่สหรัฐมีต่อสถานภาพของตนในตะวันออกกลาง แม้จะอ้างว่าเป็นฝีมือของไอซิสแล้วเหตุใดกลุ่มก่อการร้ายหัวรุนแรงจึงฟื้นคืนชีพอีกได้ เมื่อสหรัฐอ้างว่าช่วยทำลายล้างหมดแล้ว ประเทศล่าสุดที่สมัครเป็นสมาชิกองค์กรพันธมิตรเซี่ยงไฮ้หรือ SCO ประกอบด้วย 9 รัฐ ได้แก่อาร์เมเนีย อาเซอร์ไบจาน กัมพูชา เนปาล ศรีลังกา ตุรกี กาตาร์ อียิปต์ และซาอุดิอาระเบีย 3 ประเทศสุดท้ายเข้าร่วมองค์กรได้อย่างสมบูรณ์ ซีเรียและเมียนมาก็ต้องการมีส่วนร่วมร่วมกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งแสวงหาการเข้าร่วมโดยทันที แม้ว่าคำขอดังกล่าวค่ะจะไม่สามารถทำได้ แต่ก็เป็นสัญญาณของความสนใจที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในองค์กร ซึ่งก็มีการขับเคลื่อนโดยพันธมิตรของจีนและรัสเซีย เหตุผลชัดเจนที่ทำให้ปรากฏการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นได้เร็วขึ้น เพราะตั้งแต่ต้นปี 2020 วิกฤตโรคระบาดโควิดที่มีเค้าลางว่าอาจไม่ได้เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ และการล็อกดาวน์ครั้งใหญ่ที่ส่งผลทำให้เกิดวิกฤตโลกาภิวัตน์ ปฏิบัติการพิเศษทางทหารในยูเครนของรัสเซียบีบให้สหรัฐและชาติตะวันตก เปิดเผยตัวตนว่าใครก็ตามที่ไม่ลงโทษรัสเซียเท่ากับเห็นด้วยและเป็นพวกปูติน จากนั้นการยั่วยุของปัญหาไต้หวันก็ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐพันธมิตรและจีนอย่างไม่อาจหวนคืน โลกทั้งใบถูกบังคับให้เลือกข้าง ภายใต้เงื่อนไขเหล่านี้ค่ะแบบจำลองที่เหมาะสมที่สุดสำหรับประเทศที่มีอิทธิพลมากมายในโลกมุสลิม คือการแสดงจุดยืนความเป็นอิสระ แต่ต้องเลือกว่าจะยืนข้างรัสเซียจีนหรือสหรัฐอเมริกาสหภาพยุโรป วันนี้ค่ะโลกอาหรับเผยชัดว่าอยู่กับรัสเซียและจีน แต่พันธมิตรทางทหารของสหรัฐ เช่นตุรกีและซาอุดิอาระเบียจะประสานผลประโยชน์กับตรงไหนในความสัมพันธ์นี้ก็ยังต้องจับตาค่ะ
พิเศษครับท่านผู้ชมสำหรับทุเรียน Lover นะครับอันนี้แบบแกะเนื้อเนี่ยทุเรียนก้านยาวเกรดพรีเมียมนะครับแกะพร้อมทานหวานอร่อย 1 กิโลกรัมครับ 2,099 บาท ซื้อ 2 กิโลกรัมนะครับลดทันที 100 บาท ส่งฟรีกันไปเลยครับ อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับทุเรียนแกะเนื้อพร้อมทานนะครับหมอนทองปราจีนเกรดพรีเมียม เนื้อสีเหลืองแห้งเนียนนะหอมมัน 1 กิโลกรัม 1,299 บาท 2 กิโลกรัมลดไปเลยเท่าไหร่ 50 บาท ส่งฟรีไหมส่งฟรี ถ้าท่านผู้ชมอยากได้ทุเรียนแบบยกลูกนะครับ อันนี้มาเลยครับ ทุเรียนหลงลับแลนะครับ จากที่ไหน อุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์ครับ ทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนะครับ จากอำเภอลับแล นี่เริ่มเลย 1.5 กิโลกรัมนะครับ ไม่มีเสี้ยนเนื้อละเอียดนะครับ กลิ่นหอมดอกไม้ป่าอ่อนๆ รสชาติหวานมันนะครับ มาตรฐาน GI นะครับเนี่ยซึ่งได้รับการจดทะเบียนว่าเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของอุตรดิตถ์นะครับ1ลูก 1.5 กิโลครับ 999 บาท 1,000 ทอนบาทหนึ่งแต่ถ้าซื้อ 2 ลูกลดไปเลย 100 บาทครับ